พ่อค้าแม่ค้าวันเสาร์ เป็นคนที่ จริงจัง หนักแน่น ไม่ โลเลไปกับ ความ ระส่ำระสายของตลาด <laughs> สมมตินะ เราจะมองนะ คนที่ ขยันขันแข็งที่สุดในการเปิดร้านวันเสาร์ คนที่ไม่ย่อท้อต่อความลำบากต่อสู้ทุกอุปสรรควันเสาร์ คนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะมีความรู้สึกว่าตัวเองนั้นน่ะ ไม่เคยที่จะ มีความคิดถอยหลังเลย นี่ก็วันเสาร์ เพราะอะไรคนเกิดวันเสาร์นะ บุญเดิมเนี่ยมันดีตรงที่ว่า สั่งสม ความ อดทนมาเยอะ สั่งสม บุญคุณกับคนมาเยอะเพราะว่าคนเกิดวันเสาร์มักจะเป็นคนเสียสละ การเสียสละนะ ถ้ามอง ในแค่ภพชาติปัจจุบันใช่ไหม อาจจะมองว่าเหนื่อย บางคนก็มีความรู้สึกว่าเหนื่อยฟรี แต่เราลองนึกภาพสิ โลกนี้ไม่มีอะไรสูญเปล่านะ แล้วโลกที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรสูญเปล่านะในความคิดของอาจารย์นะ ดังนั้น ถ้าเราเคยเสียสละมา หลายภพหลายชาติแล้ว พอมาถึงภพชาตินี้ เราเกิดเป็นคนเกิดวันเสาร์ เราจะได้รับสิ่งนั้นนะ ชดเชยตอบแทนมา ในรูปแบบของความมั่นคง ในบั้นปลายชีวิตย้ำอีกทีนึงนะ ถ้าหากวันเสาร์เนี่ยมีความรู้สึกว่า โอ้ทำไมเราถึง จะทำการค้าการขายการเจรจาอะไรกับใครแล้วเนี่ย เราลำบากลำบนจังเลยอ่ะสมมติความคิดอย่างนั้นนะ อาจารย์ก็อยากจะให้แง่คิดข้อคิดว่าที่จริงแล้วอ่ะ เราอ่ะ กำลัง ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ มันถึง จะสำเร็จใช่ไหม เออเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ที่มันจะ คุ้มค่ากับสิ่งที่เราอ่ะเสียสละไปอย่างนั้นใช่ไหม อันนั้นไม่ยากหรอกตรวจดวงชะตาส่วนตัวได้แต่อาจารย์จะพูดโดยหลักทั่วไปก่อนว่า ถ้าหากว่าเราอ่ะ รอคอยจนถึงวันนั้นจริง เราจะเข้าใจเลยว่า อ๋อ ไอ้ที่ว่ามันสุขสบายในบั้นปลายชีวิตมันเป็นแบบนี้ดังนั้นถ้าหากณวันนี้เราทำธุรกิจการงานใดก็แล้วแต่นะ เรารู้สึกว่าลงทุนสูงเราไม่ค่อยได้อะไร ให้เรารู้เลยว่า อย่างน้อยที่สุดเลยเราไม่ขาดทุนเรายืนอยู่ได้เนี่ย มันจะมั่นคงขึ้นตามลำดับตามอายุของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคนเกิดวันเสาร์เนี่ยนะ ถ้ามองอ่ะ พอเริ่มทำธุรกิจในวัยต้นไปแล้ว วัยต้นนี่ก็อาจจะ เรามองนะว่า ประมาณ อ่า สัก สี่สิบปีไปแล้ว มันก็จะเริ่มเข้าสู่วัยที่มั่นคงขึ้นไป ถ้าเรายังไม่สี่สิบเนี่ย เราอาจจะมองว่าโอ้โหทำไมมันเหนื่อย เราจะสังเกตดูว่า วันเสาร์ส่วนมากเลยนะ ถ้ายังไม่สี่สิบเนี่ย มันจะค่อนข้างเหนื่อยกว่ารุ่นราวคราวเดียวกัน คล้ายว่าโฉลกโชคชะตาท่านให้เราอะ ไปเหนื่อยกว่าชาวบ้านเขาในตอนแรก เพื่อเสวยสุขในตอนบั้นปลายไง เพราะเกิดวันเสาร์มี ข้อที่ได้เปรียบคนอื่นอย่างหนึ่งคือเก็บเงินเก่ง ส่วนเก็บเงินเก่งแล้วจะเอาไปเสียสละคนอื่นมากน้อยอีกเรื่องหนึ่งนะ แต่เก็บเงินเก่ง เพราะว่าอะไร เป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามองในแง่ของการเจรจาค้าขายอะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก conservative คืออนุรักษ์นิยม น่าไม่ค่อยทำอะไรหวือหวา ไม่ค่อยลงทุนหวือหวา ไม่ค่อยทำอะไรแบบเสี่ยงๆ แต่ถ้าหากว่าจะลงทุน ที่ตัวเองคิดว่าแน่ใจเลยเนี่ย มีเท่าไหร่คนเกิดวันเสาร์กล้าทุ่มหมดหน้าตักไม่พอเดี๋ยวไปกู้เขาไม่ก็ได้ ประเหมาะข้อดีก็รวยไปเลย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ บังเอิญ ไม่ได้ตรวจดวงชะตา แล้วก็ไปลงทุน ในจังหวะที่ <laughs> ดวงอาจจะ ต้องระมัดระวังหน่อยใช่ไหม ก็อาจจะรู้สึกว่าระส่ำระสายได้เงินติดเงินขาดเป็นครั้งคราว ดังนั้นเนี่ย โดยหลักแล้วคนเกิดวันเสาร์นะ เป็นวันพิเศษวันหนึ่งคือ ถ้าจะลงทุนหนักๆควรตรวจดวงชะตาก่อน แต่อย่างไรก็ตามนะ ถ้าเป็นกรณีที่ลงทุนถูกจุดถูกที่ถูกเวลา จะสำเร็จท่วมท้นแบบ ระยะเวลาอันสั้น คงไม่อยากจะใช้คำว่าชั่วข้ามคืนแต่อย่างเดียว เพราะว่ามันมีคนบางคนหลายคนเหมือนกันแหละที่จับธุรกิจแล้วก็ ถูกโฉลกกับดวงชะตา แล้วก็ถูกจังหวะเวลาด้วย เงินที่ลงไปนะ เราสังเกตง่ายๆต่อให้เราไม่ดูดวงนะ ถ้า เราลงทุนถูกจังหวะดวงชะตาพอลงไปเสร็จ เราได้ผลกำไรท่วมท้นเลย รีบเก็บรีบใช้ มาเรียกหมุนเวียนเพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ทีนี้คนเกิดวันเสาร์นี่ สิ่งที่มันเป็นเหมือนกับ เขาเรียกอะไรนะ สิ่งที่เป็นเหมือนกับ ติดมากับตัวก็คือ มักจะไว้ใจคนง่าย แล้วก็ถูกคนน่ะเขามีลูกเล่น คือเป็นง่ายๆหลอกบ้างโกงบ้างเนี่ย เป็นประจำเลยนะ วิธีแก้ เวลาที่เห็นคนลักษณะแบบ ตีสนิท แล้วก็ในเวลาอันรวดเร็ว เข้ามาหาเรานะ ให้ตีไปก่อนเลยเพราะลักษณะพวกนี้เป็นพวกที่ อาจจะเข้ามาปอกลอกเข้ามา ทำให้เรา ต้องเสียหายมากกว่าจะได้ประโยชน์ ก็ คบหากับเราคบได้หมดเลย แต่ระวังตัว ระวังการ ไว้เนื้อเชื่อใจคน คนเกิดวันเสาร์นี่ ดวงมีลักษณะของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยเกื้อหนุนอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าจะลำบากลำบนไงก็แล้วแต่จะไม่ตกต่ำ อาจจะรู้สึกเหนื่อย แต่ยังคงสง่างาม แล้ววันหนึ่งก็จะฟื้นคืนมาได้อันนี้คือภาพรวมซึ่งแต่ละคนในดวงก็จะไม่เหมือนกันหรอกแต่ว่าอาจารย์ให้ ไอเดียไว้ว่า เวลาที่เราทำการค้าการขายยังไง เราอะคงความ อดทน เพื่อจะยืนอยู่แล้วก็ ไป คืนทุนไปเก็บผลกำไรในภายหลัง เพราะว่าโฉลกเราอะ เขาต้องมองระยะยาวๆเอาไว้นะว่า อ๋อพอเรา ทำการค้าการขายธุรกิจในระยะยาวแล้วเนี่ย เรามักจะ สำเร็จแล้วก็ยืนอยู่ได้ นานเช่นถ้าสมมติคนอื่น จู่ๆใช่ไหมทำธุรกิจการค้าใดก็แล้วแต่ เย่ได้กำไรเยอะแยะเลยแล้วก็อาจจะ สักพักหนึ่งก็ต้องเปลี่ยนหรือว่าเลิกหรือไปแต่คนเกิดวันเสาร์เวลาทำอะไรเนี่ยมันจะค่อยๆเหมือนกับ ได้ ทุนคืนมา ได้กำไรไม่มากแต่อยู่ได้เรื่อยๆอยู่ได้นานเผลอนิดเดียวอยู่เป็นสิบปียี่สิบปี แล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อให้กับทายาทได้ เวลาคนวันเสาร์จะเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเนี่ย มาพบกับอาจารย์ที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนะ หนึ่งเคล็ดลับที่อาจารย์บอกเอาไว้จำเอาไว้เรื่องความอดทนเรื่องการไม่ไว้ใจคนเรื่องของการยืนระยะให้ได้ระยะยาวๆแล้วก็รักษาความมาตรฐานของของคุณภาพของเราเอาไว้นะ สองคือเมื่อเดินทางว่าอาจารย์เสร็จนะให้แจ้งอาจารย์ว่าขอลงวิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์วิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์เนี่ยจะมีทั้งหมดสามระดับ ระดับแรกก็เป็นระดับต้นระดับกลางระดับสูงก็แล้วแต่เมื่อลงไปแล้วเนี่ย เวลาที่เราอ่ะเปิดช่องให้เงินเข้ามาหาเราอ่ะ จะเป็นช่องทางไหนบ้างล่ะ เจรจา ซื้อมาขายไป การเป็นตัวกลาง ตัวแทน หรือแม้แต่ การที่จะ มีลักษณะของการลงทุนในรูปแบบของ เขาเรียกอะไรนะผลิตภัณฑ์ทางด้านการเงินต่างๆเราก็สามารถที่จะเรียกทรัพย์รับโชคได้หมดดังนั้นเนี่ยให้แจ้งอาจารย์ว่าขอลงวิชา ฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์นะเราจะเลือกระดับไหนก็แล้วแต่เราก็เดินทางมานัดหมายมาอาจารย์ก็จะลงพลังให้เป็นการส่วนตัวเมื่อลงพลังแล้วเนี่ย วิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์นี้ พลังก็จะอยู่ติดตัวเราไปตลอดชีวิตไม่ว่าลายมืออะไรของเราจะเปลี่ยนยังไงแค่ไหนพลังก็จะอยู่ตลอดไปแล้วก็วันนั้นจะเป็นวันที่เราได้รับพลังแล้วใช้ให้คุ้มค่าตลอดชีวิตจนกว่าเราจะพบความสำเร็จอย่างท่วมท้นนะคนเกิดวันเสาร์นะแล้ววันหนึ่งนะเราจะได้พบกัน อย่าลืมว่าให้แจ้งอาจารย์เสมอว่าอ๋อวิชาฝ่ามือศักดิ์สิทธิ์นั้น จะต้องลงให้ได้นะเพื่อให้พลังเรียกทรัพย์รับโชคติดตัวเราไปตลอดชีวิต